เหลือเคสเดียวป่ะใช่ไหม
ใช่เหลือเคสเดียวใครอุ้มอยู่ไม่รู้
นี่
ไอ้พวกที่กูให้ไปโกนหัวถ้าไม่โกนนะเดี๋ยวโดนไอ้สัตว์
มึงจดไปเลยเว้ยมึงจดตอนที่มัน
ไอ้เคี้ยมาโหด้วยมึงไป
ผมต้องโกนได้เหรอครับลุง
เนี่ยพวกโกนหัวนี่โดนในอุ้มไม่สำเร็จใช่ป่ะลุง
กู3เคสเว้ยไอ้เหี้ยวันเนี้ยกูมีไฟแค่นั้น
อัวก็3เคส300,000นะไม่ต้องจ่ายอีก3วัน
จะได้เหรอใช่เหรอ
ใช่เหรอพี่ตี
ใช่ครับลุงให้เคสละแสนเนี่ย
เฮ้ยมึงไปทำแบบนี้ดิไอ้เหี้ยมึงเห็นเขาทำกันไหมเนี่ยใครเนี่ย
เฮ้ยไอเซิร์กมันไปไหนเลยวะไอเซิร์กอะ
บูลพาลา
เฮ้ยใครที่มันอุ้มเกมอีกนะไอ้มาดี
เซิร์กอยู่ข้างบน
เซิร์กไงพี่เซิร์กบ้าพี่เซิร์กเกมบ้า
น่าอยู่ข้างบน
มันเงียบจัดอะ
ดูด้วย
เอ็นดูไปด้วยโกนหัว
ไอเซิร์ก
เอาละ
ทำไรอะน้องเลิฟแม่วันนี้เงียบจังอะ
ไปเดไปเดไปเดไอ้นะเอาไปเอาของจุนดีกว่าไปไปไป
พระเจ้าไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย
เอาเหรอ
ตี 4แล้วแล้วมึงเป็นอะไรทำไมวันนี้ไม่พูดเลย
เป็น
มันไม่ปกติมึงอย่ามาตอแหลอย่ามารับแหลกูรู้จักมา8 เดือนอันนี้คือเป็น
พี่ม่วงด้วย
ปกติก็ไม่อยากพูด
ตอนนี้มึงก็พูดปกติไงแต่ลึกๆมึงเป็นแน่นอน 1,000,000% เป็นอะไร
ไม่เป็นไร
เอาอีกแล้ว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 ไม่พูดนะไม่บอกแกเอานะเป็นอะไรกูเคยมีอะไรกับมึงหรือเปล่าก็ไม่เคย
ไม่มีโอ้ผมรักนะเคารพนะจะตาย
มึงก็ต้องมึงก็ต้องบอกสิว่ามึงเป็นอะไรไง
ไม่เป็นไร
เอาขอนิดเดียวขอนิดเดียวไม่ต้องบอกหมดขอนิดเดียว
เลย
ขอแค่นิดเดียวขอนิดเดียว
ไม่อยากพูดไม่อยากพูดเฉย
งอนใครงอนใครไม่พอใจใครหรือเปล่า
ผมไม่อยากพูดจริง
มึงต้องมีแบบช็อตโดนก่อนมึงถึงจะไม่อยากพูด มึงไม่บอกกูนะ
เอา
เร็วๆนิดเดียวนิดเดียวๆอันนี้มีไหมกูไม่ถามก็ได้ว่าเหตุผลคืออะไรแต่มีใช่ไหม
ไม่มีอะไรจริง ไม่มีไม่รู้ไม่มี
ไม่รู้แปลว่ามีเห็นปะมีเนี่ย
ไอ้เหี้ยเซิร์ฟเป็นเหี้ยอะไรฮะไอ้เซิร์ฟเป็นเหี้ยอะไร
ไม่อยากพูดเฉย
ไปโกนหัว
เหรอ
อะไรผมไม่เกมผมไม่เกมจะมาโกนหัวได้ไง
เกมวันนี้โรเบิร์ตก็เกม
ผมไม่เกม
ใครเห็นไอ้เซิร์ฟเกมบ้าง
อะไรเกมอะไรเกมอะไรจะให้ด่าไหม กูอยู่ในบ้านเนี่ยมันไล่กูในบ้านเนี่ยจากสนามเนี่ยออกไปข้างหน้า6 คันน่ะ
เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับเกมก็คือเกม
แล้วกูไปแก้3เคสอ่ะแล้วกู3เคสแล้วมึงกี่เคสกู3เคสแล้วมึงกี่เคส
คนพลาดคือคนพลาดนะ
ได้กูโกนได้เดี๋ยวกูโกนเดี๋ยวกูโกนกูไม่ติดแต่กูจำแค่นั้นกูจำถ้าพวกมึงพลาดเมื่อไหร่มึงเจอกูนะ โอเคป่ะ
มันต้องเท่าเทียมกันอยู่แล้วมันต้องเท่าเทียมกันอยู่
โอเคเดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวกูจัดให้เดี๋ยวกูจัดให้
เป็นตัวอย่างครับนะเป็นตัวอย่างนะ
มึงเงียบไปจุกมึงไม่ได้เฮียอะไรจากกูอีกแล้วหลังจากเนี้ยแค่นั้น
เสียจริงมันไม่ได้ดูเลยอ่ะเกาหา
โอเคใช่จุกได้
ไปพี่โอพูดก่อนพี่โอพูดก่อน
เบิร์ดไม่ใช่
อะไรพี่บอกว่าผมพลาดพี่อย่าเถียง
วันนี้โรเบิร์ตก็เกม
พี่อย่าเถียง พี่เป็นผู้ใหญ่พี่อย่าตอแหลผมขอได้ปะ
จุกใส่หมวกครับจุกใส่หมวก
เอาตึงๆเลยเดี๋ยวจัดให้ตึงๆเลย
ไอ้เหี้ยเสียงดังเลยนะเกมอ่ะนะเกมอ่ะไม่เกี่ยวครับเกมก็คือเกม
ครับไม่เกี่ยวครับเกมก็คือเกม
แล้วกูไปแก้กูกดสตรีนะมันกดสตรีนะเด็กมันกดสตรีได้ อันไหนวะ หัวโล้นอะ
นี่ นี่
นี่โอเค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 
ไง
โอเค
ไปได้เวลาแล้วไอ้เหี้ยมึงรู้จักไป
เปิดพี่ไม่ตั้งใจเว้ยมาดีมันบอกให้พี่พูด
ไม่ผมพลาดก็คือพลาดผมพลาดก็คือพลาดแต่ถ้าหลังจากนี้ใครพลาดคือเจอกูแค่นั้นกูไม่ช่วยด้วยเพราะตอนที่กูพลาดมันไล่จากบ้านกู6 คันน่ะกูไม่ช่วยด้วย
เอาแล้วใคร
เอา
ทำแรง
บับไปตีมึงบับนะมึงบับหาให้เด็กมาดูท้ายเด็กมาดู เดี๋ยวกูเน้นเลยเดี๋ยวกูเน้นไม่จุกบอกพลาดก็คือพลาดจุกบอกพลาดก็คือพลาดไอ้เหี้ยนี่ให้เงินเป็นแสนให้เงินเกือบล้านเสียข้าวสุกไอ้เหี้ยนี่ มาเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูมึงขำเหี้ยอะไรมึงขำเหี้ยอะไรมึงขำเหี้ยอะไร มึงขำเหี้ยอะไรไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงเจอกูแค่นั้น ไม่มึงฟังกูนะกูทำให้มึงดูแล้วนะถ้าหลังจากนี้มึงตลกกับกูนะ กูไม่ตลกกับพวกมึงแล้วนะกูไม่ตลกกับพวกมึงแล้วไอ้เหี้ยกูตลกกับพวกมึงทุกคนเหรอ มึงถามไปดิกูตลกกับพวกมึงตลอดเลยเหรอ ฮะ
ถ้ากูสนิทกูยังไม่กล้าทำแบบนี้เลยนะเว้ย
จริงเหรอพี่ตีใช่เหรอ
พวกมึงนะใครพลาดนะกูจับแค่นั้น
จับโกนหัวจริงเปิดตอนจริงแล้ว
โกนหัวด้วย
มึงด้วยพี่โอมตัวดีเลยมึงอ่ะพี่
มาดีสั่งให้พูดวันนี้ลงบทก็เกม
ใครอุ้มเยอะบ้างอ่ะวันเนี้ยติดติดอุ้ม
นี่ วันนี้ผม
กระเป๋าเลขอะไรครับผมไปหามาแล้ว
กูอุ้ม3เคสเกมหนึ่งเออ3
ช่วยเวทข้างบ้าน
ช่วยไป
เอาคุยังเอาคุยังเอาคุยัง
เร็ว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  มันต้องมาแล้วมันมาแล้วเนี่ย
โลมันเพี้ยนโลมันเพี้ยน ขำๆแน่คุณดูอย่าไปซีเรียสแต่ผมจะไม่ขำตอนที่มันพลาดผมเอาแน่
มึงกระทบไหล่กับเขาด้วย
ต่อฟัง
กระทบไหล่ด้วย
ฟังเอางี้ต่อไปนี้ไอ้เบิร์ดจะเป็นคนออกกฎในการลงโทษและการแตกตั้งเลยต้องฟังไอ้เบิร์ดทุกอย่างไม่ว่าจะไอ้เบิร์ดจะให้ทำอะไรถอดกางเกงถอดที่อะไรก็ขึ้นอยู่กับไอ้เบิร์ดการลงโทษนะต่อไปนี้ใครทำพลาดอ่ะ
แล้วเรียกกูนะกูจะไม่ไปช่วยแบบพวกมึงแบบวันเนี้ย มึงเจอกูแน่
กูจุก
กูให้มึงลงโทษยัน OC เลยรอบเนี้ย
ไอ้สัตว์
ที่ใครหัวเราะพี่เบิร์ดผมข้างพี่เบิร์ด
มึงโดนกูแค่นั้นแหละกูเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูกูบอกแล้วมึงตลกเหี้ยอะไรกันไอ้สัตว์กูใจดีกับพวกมึงมากไปหรือไงกูถามหน่อยดิ ไอ้เหี้ยมีอะไรกูว่าให้ทำไมกูใจดีกับพวกมึงมากไปหรอกูอะผ่านการเป็นมืออาชีพมาก่อนไอ้สัตว์
ใจเย็นครับพี่ใจเย็น
มึงไม่ต้องพูดมึงไม่ต้องพูดไอ้ม่วงไอ้เหี้ย
จุกมาเลยพี่
มึงไม่ต้องพูดไอ้เหี้ย มึงอายุเท่าไหร่ไอ้สัตว์มึงมาใจเย็นกับกูอายุเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยม่วงไอ้เหี้ยนี่
เหี้ย
ขอโทษครับขอโทษครับพี่
เฮียจุกวาวแน่ไอ้สัตว์
ไอ้จุกมันอยู่ไหนอ่ะ
เฮียดีให้เงินเป็นแสนเป็นล้านไอ้เฮียนี่เลี้ยงเสียเขาสุกไอ้สัตว์
เสียเขาสุกครับพี่ใช่ครับ
ไอ้จุกพูดคำเดียวว่าไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับพลาดก็คือพลาด
ครับไม่เกี่ยวครับเกมก็คือเกม
แล้วกูไปแก้กู
ไอ้เบิร์ดไอ้จุกมันนินทามึงอีกแล้ว
เบิร์ดคนไหน
ไม่กูไม่คุยแล้วกูไม่คุยแล้วกูไม่คุยแล้ว
สบู่นะ
แล้วผมขอโทษนะจากใจจริง
ขอโทษที่อะไร
นะเฉยๆก็เด่น
ขอโทษที่อะไรขอโทษที่อะไรไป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 ไหนก็ไปไปไหนก็ไป
ผมไม่ขำมะเนี่ยผมจะขอโทษนะ
อ่ะแล้วกูขำบ้าแล้วกูขำบ้าจุกกูขำบ้า
เดี๋ยวนะบอกว่าผมติดเล่นอีก
เฮียก็กูไม่คุยไงกูไม่คุย
อย่างนี้เลย
คนอื่นมีตั้งเยอะแยะนะผมคนเดียวอยู่แล้ว
เดี๋ยวมันจับหน้าได้
แล้วมีใครกูถามมึงนะมึงพูดกับ
ก็ไม่รู้ก็ไม่มีคนพูดอยู่กับผมอยู่อ่ะ
ใครล่ะคนพูดอยู่กับผมไม่มีทางที่มึงจะจำคนในแก๊งไม่ได้เว้ย
ไม่ผมขอโทษเมื่อกี้
ไม่มึงจะขอโทษกูทำไมมึงจะขอโทษกูทำไมกูถามมึงเนี่ย
ก็ผมพูดไงก็ผมพูดไง
อ่ะแล้วกูผิดไหมแล้วกูผิดไหมแล้วกูพลาดป่ะ
ผมพูดความถูกต้องไง
อ่ะกูพลาดใช่ปะล่ะ
ใจผมอ่ะนะพอใจผมอ่ะ
อ้าวก็กูพลาดไงกูก็โอเคไงกูก็รับนี่ไงกูก็โกนหัวแล้วนี่ไง
พอใจผมอ่ะ
กูบอกตอนไหนว่ากูไม่พอใจมึงกูไม่พอใจทุกคนน่ะถ้าเกิดทำพลาดอ่ะ
เออ
มึงอย่ามโนว่าแบบสำคัญตัวจุกขอร้องไอ้เหี้ย
นี่เห็นด้วยนะ
ยกเว้น
เขาจะเน้นอะทำเว้นด้วย
เอาจริงด้วยแล้วเอาเงาะมึงจริงด้วยบอกให้ ลุงไปไหนละ
ขอโทษเหี้ยเดี๋ยวกูเอาไปแล้วเหรอ
ได้บ้านะโกรธผมจริงอ่ะขอโทษเหี้ยน่ะนะโกรธผมจริง
กูไม่ต้องขอโทษกูไม่ได้โกรธจริง
แล้วนะโกรธนะไม่โกรธจริงนะบอกขอโทษเหี้ยอะไร
กูจะโกรธทำเหี้ยอะไรอ่ะมันก็โดนกันหมดอ่ะเนี่ยก็โดนกันทุกคนอ่ะก็พลาดก็โดนปะล่ะ
มันยิ้มในใจ
เนี่ยมันยิ้มอยู่เนี่ยมันยิ้มแล้ว
ไม่ทุกตัวทุกตัวทุกตัวนี่ตลกไง
เยอะจริง
เนี่ยถ้าทุกตัวเนี่ยถ้านับพูดทุกตัวก็เนี่ยจบแล้วผมก็ไม่อะไรแล้ว
ก็ใช่ไง
เดี๋ยวไอ้จุกเดี๋ยวไอ้จุกเนี่ยเดี๋ยวไอ้จุกเนี่ย
อะไรอ่ะก็กูให้มึงเป็นพิเศษไงกูให้มึงเงินเยอะกว่าคนอื่นไง
คนอื่น 50% แต่นะกดผม 100% เนี่ย
ไม่แต่กูก็ไม่ให้มึงแล้วไงหลังจากนี้ก็จะได้เท่าเทียมไงตอนแรกกูก็ดูแลมึงไงกูก็สงสารมึง
เขาอุปถัมภ์มึงอะว่าง่าย
ขอโทษครับ
ไม่ได้ปลดไม่ได้
พูดอีกแล้วครับ
เวลาบวชเวลาบวช
ครับ
อันนี้มึงล้อหลอกเขาเนี่ยมึงล้อหลอกเขาอยู่เนี่ย
ล้อหลอกอันนี้ขอ
คำพูดมันปั่นจัดดูดิดูเสียงมันดิเสียงมันโคตรปั่น
อะไรอ่ะ
ขายอะไร
อ่ะมึงรู้จุกรู้ใจจุกกันมามึงว่าเสียงปั่นปะเสียงนี้ปั่นปะ
ปั่นอะไรอ่ะ
ปั่น
จริง
เห็นปะ
เนี่ยพอผมขอโทษจากใจจริงก็ว่าผมปั่นเนี่ยเห็นปะ
อ่ะแล้วมึงยิ้มทำไมเนี่ยอันนี้คือเสียงพูดแล้วยิ้มยิ้มไปนะ
ยิ้มอีกแล้ว
ขอโทษเฮียขอโทษแต่ขำไอ้สัตว์
เอาขำอะไรผมขำตอนไหนไม่มีเสียงขำ
เนี่ยดูมันเนี่ย
ไม่รู้ไอ้เฮียใครพาโดนกูแค่นั้น
มึงฟังก่อนมึงบอกมึงชอบความถูกต้องมึงต้องพูดในสิ่งที่มึงได้ยินคนไหนมึงชี้เหมือนที่มึงทำกับโรเบิร์ตไงมึงต้องทำอย่างนั้นด้วยกับคนอื่นด้วยไม่ใช่ทำกับโรเบิร์ตคนเดียวเอาดิ
มี
ใคร
อ่ะเดี๋ยวมึงก็บอกดิอ่ะกูจะได้แบบอาจจะไม่โกรธมึงอ่ะอ่ะเดี๋ยว
มันมีเสียงอ่ะแต่ผมไม่รู้อ่ะ
อ่ะใครอ่ะใครอ่ะ
กูก็บอกแล้วไงคนในแก๊งไอ้เหี้ยมึงจะจำไม่ได้เลยไง
ไอ้แจ็คก็พูดเหมือนกันตอนแรกอ่ะ
แจ็คเองครับนะแจ็คเองครับ
ไอ้แจ็คพูดเหรอไอ้จุกไปไหนอ่ะไปไหนอ่ะ
เอาอยู่นี่ผม
อ๋อโอเค
อยู่หลังแจ็คนี่
ไม่ใช่มองผิดมองเหนือหมดเลย
ไอ้เหี้ยมันลงไปหมดเลย
ชัวร์เปล่าว่าแจ็คพูดอ่ะไอ้จุก
ไอ้แจ็คพูดครับตอนแรกแล้วมันก็เลิกพูด
อันนี้มึงขายเพื่อนหรือเปล่าอันนี้คือขายเพื่อนหรือเปล่า
แขวนกูแล้วแขวนแล้วแขวนแล้วอันนี้เข้าขั้นแขวนแล้วคนพลาดคือคนพลาดนะ
กูว่าแล้วไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยไม่พูดกระโดดพูดกระโดด
มันใส่อารมณ์ด้วยน่ะดูดิเนี่ยมันใส่อารมณ์แล้ว
นี่คือไป
วันนี้มึงใส่อารมณ์ใส่แจ็คสองรอบแล้วนะจุก
เมาทำไม
จากที่มึงขอโทษเนี่ย
นี่เราอยู่ข้างกันมาต่อย
ไม่อยู่โต๊ะละทุบโต๊ะด้วย
ไม่ต่อยครับผมไม่ต่อยไม่ต่อยใคร
ก้าวร้าวจริงไว้จุกก้าวร้าวต้องให้ก้าวร้าวเนี่ย
จุกอะไรมึงยังไงต่อคดีมึงอ่ะคดีมึงต่อด้วย
อะไรอ่ะก็ไม่คนอื่นไม่สำนึกไงกูสำนึกแล้วไง
ไปดีกว่าเฮียลุงก็ไม่อยู่แล้วเจอพรุ่งนี้
เจอกันครับ
จุกคาใจละหนึ่งจุกคาใจละหนึ่งจุกคาใจละหนึ่ง
ไม่หายด้วย
พวกมึงทุกตัวนะไอสัตว์กูอะไม่เป็นไรหรอกแต่กูจำไม่ลืมแค่นั้นเอง
จริงครับผมยืมเรือครับพี่
อะไรเรือเฮียอะไรเฮียนี่ตัวปีนเลยสัตว์ ทำไมกูแบบกูดูใจดีกูตลกกับมึงว่างั้น
ไม่
แรกๆมึงไหว้กูตลอดครับพี่ครับพี่
มีรถโลเยอะไหม
น้องกลับ
นี่วันนี้เรียกกูโรเบิร์ตนะล่าสุดไม่มีพี่เลยนะ
ไม่
ที่หัวแกเหี้ยโอ้โห
วัยรุ่นเมกาไงครับพี่
อันนี้ไม่สำนึกละหนึ่งปะ
ในห้องผมมีรูปพี่ด้วยผมตื่นมาผม
แต่ไอ้เหี้ยจุกเนี่ยไม่เคยสำนึกเหี้ยอะไรเลย
ไหว้ถ้ามึงตอแหลมึงไม่ได้ไหว้จริง
เดี๋ยว
ล่าสุดมันหันหลังให้แล้ว
เดี๋ยววันนี้เนี่ยถ้าเกิดกูบอกมันไม่โกรธแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็เอากูอีกไอ้เหี้ยจุกอะ
ไม่เอาแล้วครับ
สเต็ปอะ
ไม่เอาแล้ว
ทำไม่คิดไอ้เหี้ยใจดีไงกูใจดีไงกูต้องเข้มมั่งมั้งไอ้สัตว์
แต่ผมไม่เคยเรียกเบิร์ดเพื่อนนะผมอ่ะ
เนี่ย
นี่ไงพูดอะไรเนี่ย
เอา
ไม่แล้วมึงเอาหาเรื่องล้อหลอกมาพูดทำไมอ่ะ
อย่างเงี้ย
ล้อหลอกอะไรอ่ะเอ้า
เรื่องเดิมยังไม่หมดเอาเรื่องใหม่อีกละไอ้เหี้ยนี่
มาแล้ว
ผมอ่ะพี่ผมอ่ะสแลกก่อนแบก
แบกหน้ามึงไง
พอโรเบิร์ตลงรถมาปุ๊บมันจะหัวเราะเลย
โอ้เมื่อกี้ยังหัวเราะลั่นเลยเมื่อกี้
ใช่ครับพี่
ไม่หลอกเหรอผมเอ้าผมกล้าพูดเลยว่าผมไม่หัวเราะ
กูเดี๋ยวมึงเจอกูเดี๋ยวมึงเจอกู
เอ้าผมกล้าพูดเลยว่าผมไม่หัวเราะ
กูเดี๋ยวมึงเจอกู
ไอ้แล้วผมก็บอกว่าใครหัวเราะนะกูพูดอย่างเงี้ยผมพูดอยู่
จริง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 
เสียงหัวเราะครับ
ไม่ที่พี่เบิร์ดพูดอะของจริงเลยครับอันนั้นแหละ
ยกลุงยกอภิสิทธิ์ให้กูแล้วอ่ะมึงเล่นกูได้กูก็ต้องเอามึงได้อะ
เอาอย่างงี้ไอ้จุกมันจะไปยากเลยวะมึงก็แค่ห้ามเกมมันพัฒนาฝีมึงด้วยมึงห้ามเกมแค่นั้นเองมึงก็จะโรเบิร์ตก็ทำอะไรมึงไม่ได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นโรเบิร์ตเอาอันนี้พูดจริงๆนะทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่มีคนจุดประกายหนึ่งคนอ่ะมันจะไม่เกิดเรื่องเนี้ยไอ้จุกมันก็ไม่น่าจะผิดหรอกถ้าไม่มีคนจุดประกาย
ใครเป็นคนจุดอะพี่
ใครเป็นคนทำครับ
ใครเป็นคนจุด
ใครจุด
มึงก็ได้ยินนี่มึงก็ได้ยินนี่ใครจุดอ่ะมึงก็ได้ยินนี่ เถียงเดียวมึงจะไม่ได้ยินมึงจะไม่พูดไง
ไม่ใช่ไม่อยู่ในกลุ่มนี้ไม่อยู่ในกลุ่มนี้
แล้วใครพี่ใครอะใคร
โดนโรเบิร์ตด่าไปแล้ว พี่โอมไงพี่โอม
แล้วไปไหนแล้วไม่รู้นะเนี่ย
พี่โอมเดินมาเบิร์ดก็โดนไม่ใช่หรอ
โอ้ย
คนนี้ลงเบิร์ดก็เกม
ใช่ใช่เบิร์ดก็โดนไม่ใช่หรอไหลจุกมาเลยใช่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 ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับนะ
ไม่เกี่ยวครับเกมก็คือเกม
แล้วกูไปแก้กูจำมึงได้แม่นไม่เกี่ยวครับนะพลาดก็คือพลาดครับอย่างนี้เลยเสียงมึงอย่างนี้เลย
โรเบิร์ตก็โรเบิร์ตเถอะบอกเงี้ยไอ้เหี้ยกูก็นำมามันบอกอย่างเงี้ย
เฮียดูแลอย่างดีเฮียทั้ง IC ยัน OC เสียเขาสุกไอ้เฮีย ไปยักย้ายไอ้เฮีย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พรุ่งนี้นะใครอุ้มพลาดนายสัตว์เจอกูแค่นั้นที่โกงก็ที่โกงก็พลาดก็เสียตังค์ไงแบบที่ลุงบอกไงถูกปะล่ะมึงก็ต้องตั้งใจอุ้มอ่ะไม่เอามาตุ๊ดนะไม่เอามาติ่ม
ครับ
ไปเอาผมก็ไม่ผมก็บอกว่านะไม่นี่ไงไม่เกี่ยวไงมันเป็นเคสผมด้วยแหละที่ผมไม่น้าไปอ่ะที่น้าเกมอ่ะ
อ่ะแล้วเมื่อกี้มึงไม่พูดอย่างเงี้ยเมื่อกี้มึงไม่พูดอย่างเงี้ย
ก็ผมอยู่ตอนนั้นผมอยู่ในความถูกต้องไงตอนนี้ผมกระจ่างแล้วผมตากระจ่างแล้ว
ไม่เกี่ยวเฮียอะไรกับความถูกต้องเลย ไม่มึงจะเอาไง มึงจะเล่นไงเข้าใจปะ
คือทรงมึงได้อะเขาบอก
เออกูทรงมึงจะเอาอ่ะ
คือมึงจะให้เขาโดนให้ได้อะ
เออทรงมึงทรงนั้นอ่ะ
ครับไม่เกี่ยวครับเกมก็คือเกม
แล้วไม่ได้ใส่ร้ายแต่มันใช่อ่ะ
ไม่เอาอย่างงี้ผมแบบผมพูดความจริงว่าพี่ตีก็พูด
แล้วมึงจะขำทำไมอ่ะ
ไอ้มาตอนพี่ตี
อ่ะไอตีไม่อยู่ดูดิดูดิไอ้เฮียไอ้เฮียนี่มันคบได้ป่ะไอ้เฮียเนี่ยอ่ะมึงดูดิ
โอ้โห
ไอ้เฮียพอไอตีไม่อยู่แล้วเอาเลยนะ
หายหมดเลยอ่ะดูดิ
อ่ะตีมันพูดอะไรตีมันพูดอะไร
รู้ว่ามีเสียงพี่ตีด้วยอ่ะ
ได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้กูไปถ่ายไอ้ตีนะโอเคป่ะ
คนอ่ะ
ก็เดี๋ยวกูไปถ่ายไอ้ตีบอกว่ามึงพูดจริงหรือเปล่าโอเคป่ะเฮียนี่รับหลังเก่งจัดไอ้สัตว์
ไม่ได้รับหลังผมพูดความจริงเอ้าผมพูดต่อหน้านะ
แล้วเมื่อกี้ไอ้ตีอยู่มันไม่พูดอ่ะ
ไม่พูด
ผมเพิ่งนึกได้นึกถึงได้
เขาจะแยกย้ายกันกลับอยู่แล้วไอ้ที่นี่ยังเอาไอ้ตีมาแขวนต่อ
ไม่เป็นไรเว้ยจุกพรุ่งนี้เว้ยมึงรอเลยเพื่อน
โอเคเจอกันพรุ่งนี้แยกย้าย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 
ครับสวัสดีครับ
เฮียจุกไงเฮียจุกเฮียจุกเล่นกูเสียจัดไอ้สัตว์
แต่ผมขอโทษนะจากใจจริงละ
ขอโทษที่อะไร
ถูกต้องใช่ไหมครับพี่จุก
กูยังไม่ดูยังไม่รู้สึกเลยว่ามึงขอโทษกูจริงๆอ่ะ
ขอโทษครับ
ขอโทษทำไมขอมึงบอกก่อนมึงต้องมีเหตุผลในการขอโทษ
ก็ขอโทษไอ้นี่ไงพูดชื่อน้าไงแหลมชื่อน้าไปไงครับไม่เกี่ยวครับเกมก็คือเกม
แล้วมันไม่ได้เกี่ยวกับการแหลมไอ้เจ๊ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจุกมันปั่นปะถ้าแบบเนี้ยการทำแบบนี้ของมัน
ผมจะปั่นนะเรื่องอะไรอ่ะได้นะพรุ่งนี้ไม่ต้อง
เสีย
เจ๊ไม่ทำมึงเดิม
ไปเจอกันพรุ่งนี้
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
เจอกันโอ้ย
มันหมอน
ครับไม่เกี่ยวครับครับไม่เกี่ยวครับเกมก็คือเกมเกมก็คือเกมครับไม่เกี่ยวครับเกมก็คือเกม